สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับปุ้ยอีกแล้วนะ กับช่องฮักอีสานกลับบ้านกันค่ะ วันนี้นะคะปุ้ยพามาชมวิวสวยๆก่อนนะ ก่อนที่เราจะพาไปทำเมนูแกงเห็ดเผาะค่ะ อันนี้นะคะเป็น วิวบนภูเขานะคะ บนป่าเห็ดที่ปุ้ยจะไปเก็บเห็ดนะคะ สวยมากๆนะคะ ตอนเช้าๆ สวยจริงๆค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปทำเมนูกันค่ะ นี่เลยค่ะทุกคน เป็นยังไงบ้างคะ สีสันหน้าตาน่าทานไหมเอ่ย อันนี้นะคะเป็นแกงเห็ดเผาะที่เราเพิ่งแกงใหม่ๆนะคะ สดๆกันเลยเก็บมาแล้วก็มาแกงเลยค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันนะคะ นี่นะคะ ขั้นตอนแรกเราต้องนำเห็ดเผาะมาล้างน้ำให้สะอาดก่อนค่ะ อันนี้เป็นเห็ดเผาะที่เราล้างน้ำสะอาดแล้วนะคะ เตรียมไว้แกงเรียบร้อยแล้วค่ะ ต้องล้างให้สะอาดเลยนะ ไม่ให้มันมีเศษดินเศษหินติดอยู่นะคะ เพราะว่าไม่งั้นมันจะ ทำเวลาเราเคี้ยวไปอะค่ะ มันจะแบบเหมือนเคี้ยวดินไปด้วยอะ มันจะไม่อร่อยนะคะ ล้างให้สะอาดขยี้ขยี้ให้ดีๆเลยค่ะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ มีดอกเล็กดอกใหญ่ปะปนกันไปนะคะ นี่เลยเห็ดเผาะดอกสวยๆเห็นไหมคะ น่ากินมากๆค่ะ อันนี้เป็นผักที่เราจะใส่ในแกงเห็ดนะคะ จะมีใบแมงลัก ตะไคร้ แล้วก็ส้มปอนนั่นเองค่ะ ภาคกลางเรียกอะไรปุ้ยไม่รู้นะคะ อ่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็มาเตรียม อ่า น้ำเปล่านะคะ ตั้งน้ำให้เดือด แล้วก็ใส่ตะไคร้ลงไปค่ะ ตะไคร้โขลก อ่า นิดนึงนะคะ หรือว่าทุบๆนิดนึงค่ะ แล้วก็ ตำพริกนะคะ พริกใส่กับเกลือนิดหน่อยค่ะ ตำพริกให้พอละเอียดนิดนึงนะคะ ไม่ต้องละเอียดมากๆ ไม่ต้องละเอียดมากเท่าไหร่ ก็ประมาณนี้เลย แล้วก็ใส่ลงไปใน น้ำที่เดือดๆค่ะ นี่ใส่ลงไปเลย หลังจากนั้นนะคะ <laughs> อันนี้ล้างสากนิดนึง พริกติดอยู่ แล้วก็ใส่ใบส้มปอนลงไปนะคะ ภาคกลางเรียกอะไรปุ้ยไม่รู้ แต่อีสานเอิ้นส้มปอนนี่ละจ้าอันเนี้ย <laughs> อ่ะ นั่นแหละค่ะ นี่ใส่ลงไปเลยค่ะ อืม หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาทำการ ใส่เห็ดเผาะลงไปเลยค่ะทุกคน นี่เห็ดเผาะที่เราล้างสะอาดแล้วนะคะ เราก็จะใส่ลงไปในน้ำหม้อเดือดๆ ใส่ผักครบแล้วก็ใส่เห็ดลงไปเลยค่ะ ดูค่ะเห็ดมีแต่ดอกใหญ่ๆ ดอกเล็กดอกใหญ่ปนกันนะคะ เยอะมากๆเลย รอบนี้นะคะ ปีนี้เห็ดเผาะเกิดเยอะนะคะ แล้วก็จะไปหากันก็ได้เยอะอย่างเงี้ยค่ะ ก็มากินเป็นเห็ดที่อร่อยมากๆเลยนะ อร่อยแล้วก็มีราคาสูงด้วย นี่แล้วก็ทำการปรุงรสชาตินะคะ โดยการใส่ผงชูรสลงไปค่ะ ผงชูรสนี้แล้วแต่ตามใจชอบเลยนะคะ ใส่เยอะอร่อยเยอะ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บหน่อยนะจ๊ะ ภาษาอีสานบ้านเฮา หลังจากนั้นนะคะก็เติมปลาร้าลงไปค่ะ เครื่องปรุงนะคะ เราจะมีแค่สองอย่างนี่แหละ ก็ปลาร้าแล้วก็ผงชูรสแค่นั้นทำง่ายมากๆ แล้วก็ใส่ผักตามที่ปุ้ยได้บอกในข้างต้นแล้วนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็รอให้เห็ดเผาะสุกนะคะ รอให้เห็ดเผาะสุกได้ที่นะคะ เราก็ค่อยใส่ใบแมงลักลงไปทีหลังค่ะ แล้วก็รอให้ใบแมงลักยุบ นิดนึง ชิมรสชาติอร่อยแล้วก็คือเสร็จเรียบร้อยเลยค่ะ นี่ค่ะง่ายมากๆกับแกงเห็ดเผาะของเราค่ะ นี่ไง เห็นไหมคะทุกคน สีสันหน้าตาน่าทานมากๆ อร่อยทำง่าย แล้วก็แบบใครได้ทานต้องติดใจแน่นอนเลยค่ะ อร่อยจริงๆเห็ดเผาะ นี่ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ปุ้ยก็พามาทำแกงเห็ดเผาะ เพื่อนๆลองไปทำทานกันดูนะคะ รับรองอร่อยแน่ๆค่ะ แล้วก็สำหรับคลิปต่อไปนะคะ ปุ้ยจะพาไปทำเมนูอะไร อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ และที่สำคัญนะคะ ถ้ากดกระดิ่งไว้นะคะ จะดีมากๆเลยค่ะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ